สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตช่องวิถีเกษตรกันอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรม การรักษาและป้องกันโรคไก่นะครับในช่วงหน้าหนาว วันนี้ก็วันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับตัวนี้ก็ ป่วยมาได้เข้าสู่วันที่ สี่ในการกกไฟแล้วนะครับ ก็ น่าจะไม่รอดนะครับสำหรับตัวนี้ก็เลยแยกออกมาคุม ไม่ให้เกิดโรคระบาดในตัวอื่นนะครับ ลักษณะของเขาก็คือ อ่า ถ่ายเป็นสีขาวสีเขียวนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ตอบสนองต่อยานะครับ ปฏิชีวนะ ก็ อัตรารอดก็ น้อยลงไปอีกครับ แต่ก็เปิดไฟให้ เข้าวันที่สี่แล้วครับกกไฟได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ เริ่มแรกมันก็ <coughs> เป็นแค่ตัวสองตัวนะครับ ต่อมามันเริ่มซึม ก็ดีที่สังเกตได้ทันนะครับ ผมก็เลยใช้ ปูนขาว โรยบริเวณ ที่เอาสุ่ม ขังไก่ไว้นะครับ สูญเสียไปภายใน สัปดาห์นี้ก็ หนึ่งตัวเป็นสีเบญจรงค์ตัวเล็กนะครับ ในเล้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ ในกล่องเป็นไก่สีดำของชุดนะครับ ชุดนี้ ที่แยกออกมาด้านนอกนะครับ ไก่แจ้สีดำ อันนั้นมันเป็นเรื้อรังแล้วครับไม่ไม่เกี่ยวน่าจะไม่เกี่ยวกับโรคพวกนี้อันนั้นป่วยนานละเป็น ระบบ ทางเดินอาหารนะครับ วิธีป้องกันก็คือช่วงแรกนี่ก็จะต้องโรยปูนขาวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาโรยอีกทีนึงนะครับ ปูนขาวก็หาซื้อได้ ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ก็จะ มีขายทั่วไปกระสอบ ถุงประมาณ สี่สิบบาทนะครับ ก็ได้ถุงใหญ่เลย นะครับ ตรงนู้นก็ตอนแรกก็ซึมนะครับ แต่ว่าหายละให้ยาประมาณสามวัน ตอนนี้ถือว่าคุม โรคได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวยากันนะครับ อ่ะน้องแบงค์โชว์ตัวยาหน่อยสิครับ
เป็นอันนี้ครับสวัสดีครับ
อ่านะครับ
ผมแบงค์ครับ
ไม่เห็นแน่ครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ เมื่อกี้ขอผิดพลาดนิดนึงนะครับ
อ่าหยิบ
ตัวยาก็เป็นตัวนี้ครับ
มาสิครับตัวนี้ครับ ยาแก้อักเสบของคน ทั่วไปนี่แหละครับ นะครับ
แดงแดงดำนั่นแหละครับ
เห็น แดงดำนะครับเราก็ แกะฝานะครับ ฝาแคปซูลเนี่ยหยดผสมในน้ำนะครับ
น้ำนี้ครับ
แล้วก็ขับ
ที่ผมหยิบมาเมื่อกี้ครับ
ขับ หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งอ่านะครับหนึ่งขวดน้ำขวดนะครับ
แต่ทุกคนอาจ
แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ ซันฟาเมตซันฟาเมตนี่ ก็หนึ่งฝาใส่ได้สองขวดนะครับ ผสมน้ำเจือจางนะครับ แล้วก็มีวิตามินนะครับ วิตามินตัวนี้ครับ วิตามินก็หาซื้อเอายี่ห้อไหนก็ได้ครับ
แต่มัน
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ
มันมันมันหอมอะครับ
ร้อยกว่าบาทนะครับ
แต่มันใกล้หมดแล้วครับ
เมื่อเราผสมน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็มา
นี่ครับปูนขาวที่นี้ใช่ไหม
เหยาะใส่ ครับผงขาวเข้าไป
ปูนขาว
ก็เอามานะครับใส่ขัน ถ้ามีเป็นถังน้ำนะครับที่สวนผมจะเน้นเป็นถังน้ำแต่ว่าที่บ้านมันมีหลายสุ่มก็เลยใช้ขันน้ำนะครับ อ่าก็ล้างล้าง อ่า เอาเนี่ยครับ ยาเนี่ยเหยาะเข้าไป
ก็จะไม่รู้เหยาะครับแต่มันมันเหมือนเทนั่นแหละครับ
ผสมให้เขากินนะครับ ครับครับทีก็ได้ครับ
แต่มันหยดเดียวครับหยดเดียวครับ
<coughs> ซึ่ง หลังจากให้ไปนะครับมันจะเป็นการอ่า รักษาแล้วก็ป้องกันไปด้วยในตัว ตัวที่ไม่เป็นก็
อ้อยปุ๊กกล้วยตะดำ
จะ แข็งแรงนะครับ
เชียญี่ปุ่นไอ้ปุ๊กกล้วย
เนี่ย ตอนแรกสุ่มของ ตรงนี้ครับ เป็น แต่ว่า หายแล้วตัวนั้นก็หายแล้วนะครับ ตัวเป็นไก่ มินิโคชินลูกผสมนะครับหายตอนแรกซึมนะครับอีกตัวก็มินิโคชิน ลูกผสมก็ซึม ไก่แจ้ตัว เล็กๆนะครับสีเบญจรงค์สีอ่อนนะก็ซึมเช่นกันนะครับ
อ๋อตัวเล็กๆสี
ซึ่ง
ทองลายดำ มันขี้ไก่ครับ
หลังจากให้ยาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าตอบสนองดีประมาณสามวันก็
เดี๋ยวน้องแบงค์ขอไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขี้ไก่
ประมาณสามวันนะครับหาย ซึ่งก็จะอาจจะมีบางตัวครับที่มัน ไม่ตอบสนองก็ ลองเปลี่ยนตัวยา ก็ได้หรือว่าที่มันอ่อนแอจริงๆมันก็ทำใจนะครับ ปกติผมจะมีอีกยาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ยูเนียนซันฟาตัวนั้นที่เป็นแบบเม็ดนั่นก็ดีนะครับแต่ว่า มันหาซื้อยากก็เลยใช้ซันฟาเมตแบบชนิดน้ำนะ ตัวชนิดเม็ดนะครับเวลาเรามาใช้ก็ถ้าหาซื้อได้นะครับก็มาบด บดแล้วก็เอามาผสมน้ำก็ได้หรือว่าจะเอาป้อนนะครับ ซึ่งตัวนั้นสามารถรักษาโรคขี้ขาวขี้เขียวได้ดี เลยนะครับอันนั้นถือว่าดีเยี่ยมเลย บวกกับเราให้วิตามินไปด้วย ให้ยาแก้อักเสบร่วมไปด้วยก็ ยิ่งดีไปใหญ่นะครับ ต <coughs> อนนี้ก็งดก็คือ ตอนแรกผมยังผสม ยาแก้ไข้เข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่ามันเริ่มพวกนะครับพวกด้านนอกนะพวกที่ในสุ่มนะครับ เขาแข็งแรงดีแล้วก็เลยงดไปละเพราะว่าให้ติดต่อกันประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ วันนี้ก็เลยให้เฉพาะยาแก้อักเสบกับ วิตามินนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะงดแล้วครับสำหรับด้านนอกนี่ สำหรับตัวที่ป่วยก็ แยกออก ก็จะสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น คลิปการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับในการรักษาไก่ แต่ละท่านก็อาจจะมีสูตรแตกต่างกันไปนะครับก็ลองดูหลายๆคลิป เอาไปประยุกต์ใช้ ซึ่งหน้าหนาวปัญหา <coughs> ที่จะเกิดในการเลี้ยงไก่ก็คือ โรคซึมนะครับ โรคหวัด แล้วก็โรค
โคโรนาครับ
โรค ขี้ขาวขี้เขียวนะครับ
นี่ครับซิลกี้ครับซิลกี้
เดี๋ยวช่วงอ่า หลังจากให้อาหารแล้วก็จะปล่อยสุ่มนะครับจะเปลี่ยนสุ่มกันออกนะครับก็จะประมาณสองสุ่มสลับกัน เพราะว่าให้มันคลายเครียดนะครับ
จับ
ถ้าเขาได้กินหญ้ากินอะไรก็จะสุขภาพแข็งแรงแต่ว่า
มันไม่กินยาครับ
<coughs> หลังจากนี้ครับ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงหลังบ้านนั้นมันเยอะเกินก็ทำให้หญ้าไม่มี
ตอนนี้หญ้าหมดแล้วครับโดนไก่กินหมดแล้วครับ ผมผมผมชอบด่าไก่ครับ นี่โคตรชีพครับ คนอาจจะ
ส่วนชุดนี้ครับเอ่อ
มินิโคช
ไก่แจ้ที่ซึม
มินิ
รอบที่แล้วก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับคลิปที่ลงไปเมื่อ อ่า สามสี่วันที่แล้วนะครับตัวนี้อ่านะครับตัวไก่แจ้สีเบญจรงค์นะ อ่ามีอาการซึมนะครับหงอนค้ำแล้วก็ถ่ายเป็นสีขาวนะครับตอนนี้ก็หายดีแล้ว วิธีรักษาก็คือที่บอกนะครับก็มียาอยู่ก็คือหนึ่ง ยาแก้อักเสบเม็ดดำแดงนะครับหาซื้อได้ตาม ร้านยาทั่วไปนะครับสอง ซัลฟาเมตนะครับผสม ชนิดน้ำนะครับสามก็คือ วิตามินนะครับสี่ผมจะเสริมมาอีกนิดก็คือเอายา แก้ไข้นะครับ ยาลดไข้ยาแก้ปวดลดไข้นะพาราพวกนะครับบด ผสมเข้าไป นะครับก็เท่านี้ครับสี่ตัว ก็ถือว่าสามารถควบคุมได้ ครับ สำหรับตัวที่ป่วยก็แยกออกไปนะครับ ถ้ามีปูนขาวก็รีบโรยปูนขาวในพื้นที่ที่เป็นนะครับก็จะสามารถควบคุมได้ในช่วงหน้าหนาวนี่ มันจะเกิดโรคนี้ครับโรคระบาด เยอะหน่อย เราก็สามารถป้องกันแก้ไขดูตามสถานการณ์เพราะอย่างที่เห็นนะครับก็คือนกก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าถึงเวลาให้อาหารสัตว์อาหารไก่นะ นกก็จะเป็นพาหะ ในการนำโรคพวกนี้มานะเพราะว่า <coughs> หน้าหนาวเนี่ย ไก่แต่ละพื้นที่จะซึมและป่วยง่าย ก็ นกไปกินอาหารจากแหล่งที่ไก่ เป็นโรคและย้ายมา ในโซนของเรานะครับในโซนที่เราเลี้ยงมันก็จะนำเอา เชื้อมาในโซนของเราด้วยนะครับ
ขาว
ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป แลกเปลี่ยนประสบการณ์การรักษาไก่ป่วยในช่วงหน้าหนาวนะครับผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ